ข่าวดีอีกแล้วสำหรับสาย beauty ความงามและสุขภาพ TikTokshop จัดแคมเปญนี้ขึ้นมาให้โดยเฉพาะ เพื่อช่วยเพิ่มยอดขายและก็สร้างโอกาสในการเติบโตบน TikTokshop โดยกดเข้าร่วมแคมเปญ Beauty Bestie พี่เปิ้ลเขียวเลี้ยวมาบอกข้อมูลค่ะ แคมเปญ Beauty Bestie จะทำให้สินค้าของเราเนี่ยมีการมองเห็นมากขึ้น โดย TikTokshop อ่ะจะนำสินค้าของเราเนี่ยไปวางอยู่ที่หน้าแคมเปญทุกวัน แล้วก็ยังมีโอกาสได้รับคูปองส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วย กระซิบบอกค่ะ จากข้อมูลหลังบ้านของ TikTokshop บอกมาว่า ร้านค้าที่กดเข้าร่วมแคมเปญ Beauty Bestie เนี่ยมียอดขายเพิ่มขึ้นถึง สอง เท่าเลย ยังไม่หมดค่ะ เพราะนี่คือแคมเปญใหญ่ของสาย beauty ความงามและสุขภาพ วันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กรกฎาคมนี้ ถ้าขึ้นไลฟ์ด้วยนะ จะได้รับคูปองส่วนลดสูงสุด หนึ่งร้อย บาทด้วยค่ะ วิธีการเข้าร่วมแคมเปญให้เข้าไปที่ศูนย์ผู้ขาย กดโปรโมชั่นแล้วก็เลือกแคมเปญ จะเห็นแคมเปญ Beauty Bestie เชิญให้เราเข้าร่วมค่ะ กดลงทะเบียนอ่านกฎเกณฑ์เงื่อนไขให้เรียบร้อย แล้วก็กดลงทะเบียนเลือกสินค้าได้เลยค่ะ รีบลงทะเบียนเลยค่ะ ตอนนี้ใกล้จะหมดเขตแล้วนะ